พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาคลิปนี้วรดาก็จะมาพบกับท่านนะคะ เป็นกระเป๋าเป็นผ้าชุดอีกนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะวรดาจะลงผ้าชุดให้ท่านนะคะ วันนี้ก็ลงไปเลยนะคะ ผ้าชุดทุ่งมานะคะ เป็นผ้าชุดผ้าคามสีตะกอนะคะ มาไม่กี่ชุดนะคะ เพราะว่าสินค้าบางครั้งก็ทอไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นลายต้นสนนะคะ ลายต้นสนนะคะลายต้นสนลูกค้าหาเยอะมากนะคะ ลายต้นสนอันนี้นะคะ จริงๆตัวนี้มันต้องขายชุดละ 1,800 1,600นะคะ เราก็ยังขายให้ท่านราคาพิเศษอยู่นะคะลายต้นสนตัวนี้ ขายพิเศษให้ท่านสุดๆเลยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะ 1,250 บาทนะคะ 1,250 บาท เราขายราคาพิเศษเลยนะคะ ลายต้นสน ความกว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตร คือผ้าชุดนะคะ อันนี้วรดาจัดขายให้ท่านพิเศษชุดนี้ 1,250 บาทนะคะ เราขายให้ท่านไปเลยนะคะ ราคามิตรภาพนะคะพ่อแม่พี่น้องขาท่านอยากได้สินค้าไปตัดชุดก็มาแวะได้นะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ อันนี้ลายต้นสนเพิ่งมาใหม่ยังไม่โพ้งเลยนะคะ ผ้าก็สีสวยลายก็งามนะคะเนี่ยค่ะสวยมากๆนะคะวรดาขายหน้าร้านชุดนี้ 1,400นะคะ 1,600 1,400นะคะ อันนี้เราแบ่งปันท่านไปเลยนะคะ 1,250 บาทนะคะ ขายพิเศษไปเลยหน้าไลฟ์ของเรานะคะ ผ้าของเราสวยไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะคามแท้สกลนคร มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้ลายเอสนะคะลายเอสลายพระราชทานเนาะวรดาก็มาแบ่งปันท่านราคาพิเศษเหมือนกันนะคะ 1,200 บาท เพราะว่าปกติลายเอสขายไม่ได้อยู่แล้วค่ะราคานี้แต่วรดาอยากแบ่งปันนะคะ อยากขายสินค้าช่วยแม่กี่ทอเร็วๆนะคะ ถ้าเราขายสินค้าเร็วแม่กี่ทอก็ได้ขายเร็วก็เป็นการช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือของกลุ่มโอท็อปนะคะ สินค้าทอมือแฮนด์เมดของชาวจังหวัดสกลนครนะคะ อันนี้ก็ยกให้ท่านเลย 1,250 บาทเท่านั้นนะคะ ขายพิเศษอยู่แล้วนะคะ ราคาแบบนี้หาที่ไหนได้ยากนะคะ เป็นลายเอสนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นลายสะเก็ดคำนะคะ สะเก็ดคำเล็กนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากแม่แม่อยากเอาไปตัดกับคุณพ่อก็ได้นะคะ ตัดซิ่นตัวหนึ่งตัดเสื้อตัวหนึ่งก็โอเคได้นะคะ ชุดนี้นะคะ เราก็ขายให้ท่านในราคาพิเศษ 1,250 บาทนะคะ เราขายถูกแล้ว สินค้าล็อตนี้ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้ ผ้าไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เราขายให้ท่านราคาพิเศษราคามิตรภาพนะคะ สินค้าของเราโอเคโอเคโอเคนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเรางามค่ะ เป็นผ้าชุดนะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตรนะคะ เป็นผ้าคามทอมือของชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะ มาอีกนะคะ อันนี้ลายนะคะ ลายลิซ่านะคะ ลายลิซ่าสวยค่ะ ลายเอกลักษณ์ออกมาใหม่ ลายลิซ่าสวย เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ ในราคาชุดนี้ 1,250 บาท ผ้าของเราสวย ผ้าของเราไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้น เพราะเราเอาสินค้าที่คัดเลือกมาแล้วนะคะ มาจัดโปรให้ท่านทุกทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยกให้ท่านราคาพิเศษนะคะ อันนี้ผ้าชุดนะคะ ลายลิซ่านะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตร เป็นแบบนี้นะคะ สีกับลายจะเป็นอย่างละครึ่งนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเลยนะคะ มาเลย เราจะได้สินค้าสวยๆ จากวรดาผ้าครามนะคะ ขายสินค้าตรงตรงเป๊ะๆเลยนะคะ โอเค ผ้าชุดคลิปนี้มี 4 ชุดนะวรดาจะยกผ้าอันนี้เพิ่มเติมในชุดเดียวกันนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ผ้าดักแด้อันนี้สวยเกรดมาคัดมาแล้วนะคะ วรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านนะคะ ผ้าชุดตัวนี้นะคะ ยกให้ท่านไปเลยชุดละ 1,100 บาทนะคะ อันนี้คือราคาต้นทุนวรดาเลยนะคะ วรดาอยากขายนะคะ อยากขายสินค้านะคะ โอเคนะคะ 1,100 บาทผ้าดักแด้นะคะ กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตรเหมือนกันวรดายกให้ท่านเลยนะคะ ชุดนี้ 1,100 บาทนะคะ ขายพิเศษสุดๆแล้วนะคะ สินค้าของเรานะคะ นี่ผ้าของเขา ผ้าสีของเขาเป็นสีนี้นะคะ อันนี้คือสีพื้นนะคะ สีเหลืองไพสวยงามแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านนะคะ เหลืองไพนะคะ สวยโอเคนะคะนี่ค่ะ ม่วงอมเหลืองไพงามค่ะ ตัดแบบไหนก็สวยนะคะ เดี๋ยวถ้าช่างรอบนี้เอาผ้ามาส่งนะคะ เสร็จถ้าผ้าชุดพวกนี้เหลือวรดาจะเอาไปตัดชุดมาขายนะคะ สวยค่ะ ตัดขึ้นมาสวยทุกผืนนะคะ โอเค มาอีกนะคะ ชุดนี้ก็สวยสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์สีแดงนี่ค่ะสวยสวยทุกอันนะคะ วันนี้เราแบ่งปันให้ท่านชุดนี้เหมือนกัน 1,100 นะคะ 1,100 เท่านั้น อันนี้ number 6 เรายกรวมกันทั้งผ้าดักแด้และผ้าครามนะคะ ยกรวม together ไปด้วยกันเนาะเราแบ่งปันให้ท่าน กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตร ยกให้ท่านดูเลยนะคะนี่ค่ะ ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตรนะคะ แบ่งปันกันเลยนะคะ แบ่งปันสุดๆเลยนะคะ แบ่งปันกันไปเลยเนาะวันนี้เรามาให้ท่านราคามิตรภาพ 1,100 บาทเท่านั้น ราคาพิเศษผ้าคัดเกรดมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาอีกตัวนี้นะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ ตัวนี้เป็นผ้า สีคราม แต่เป็นครามฟ้านะคะนี่ท่านดูสวยค่ะลายเอสเต็มผืนนะคะดูผ้าสีนะคะสวยงามทุกผืนงามเราจะแบ่งปันท่านเลยนะคะในราคาพิเศษนะคะในราคาพิเศษผ้าชุดเรายังมีเท่านี้นะคะช่วงนี้เราก็มาแบ่งปันท่าน 1,100 บาทนะคะ number 7เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษสุดๆ 1,100 บาทนะคะหากท่านใดต้องการสินค้าหากท่านใดอยากได้สินค้างามๆก็โอเคเรามีให้ท่านตลอดอยู่แล้วนะคะสินค้าของเราแต่บางช่วงก็ช้าหน่อยเพราะว่าช่วงนี้คน เกี่ยวข้าวบางคนก็ไม่ทอผ้านะคะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวได้เยอะกว่านะคะเราก็เลยมาขายในที่เรามีอยู่แล้วนะคะแบ่งปันกันไปเลยนะคะ มาอีกชุดนี้นะคะชุดนี้ยิ่งสวยนะคะ ชุดนี้สวยงามหรูตัดขึ้นมาหรูหราฝาคั่งเลยนะคะนี่ค่ะท่านดูลายของเขาเลยนะคะหรูหราฝาคั่งเลยตัดขึ้นมาผ้า กว้าง4กว้าง1 คูณ 4เหมือนเดิมเห็นไหมคะดูสีของเขาตัดขึ้นมาสวยค่ะชุดนี้ตัดขึ้นมาสวยตัดเสื้อเป็นสีล้วนตัด สปายเป็นสีเต็มก็โอเคสวยเดี๋ยววรดาจะตัดชุดจิตรดามาไว้ขายอยู่นะคะเพราะบางช่วงผ้าของเราก็ไม่ทันช่างก็ตัดงานเยอะนะคะหลายเจ้าเนาะก็โอเคนะคะขอบคุณทุกท่านที่ดูขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะเนี่ยสวยมากเลยนะคะเราขายถูกๆเพียงชุดนี้ 1,100 บาทนะคะ โอเคไหมสินค้าของเราทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายค่ะท่านดูขอให้ท่านทักทายมานะคะท่านอยากได้อะไรเราก็มีแบ่งปันให้ท่านเราก็มีขายให้ท่านแน่นอนเราไม่ได้พูดว่าผ้าใหม่เอาผ้าเก่าขายให้ท่านนะคะเราขายผ้าใหม่ก็คือผ้าใหม่นะคะวรดาจะขายตรงหน้าปกทุกอย่างนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในเซตนี้คลิปนี้จะเป็นผ้าชุดทั้งหมดนะคะหากท่านใดสนใจท่านใดอยากได้อะไรก็ทักทายมาเนาะผ้าของเรามีกิ่งพร้อมขายของของเราพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะบางทีนะคะผ้าที่เราซื้อมาเนาะเป็นผ้าสีขาวจากแม่กี่ทอมันจะเป็นจุดหรือเป็นอะไรเราตัดแล้วเราต้องเอาไปเข้าร้านก่อนนะคะเอาไปเข้าร้านซักให้สะอาดนะคะไปซักแห้งมาให้ท่านเลยนะคะเพราะผ้าของเราเราต้องรักษาแล้วก็เราก็จะใส่ถุงคลุมไว้เลยนะคะเพราะว่าสินค้าของเรานี้เราจะรักษาไว้ให้สวยงามนะคะให้มันตรงกับที่เราขายสินค้าภูมิปัญญาของคนไทยเนาะโอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านอยากได้สินค้าอะไรให้ดู EP นะคะตอนนี้ EP ของวรดา 1,900 กว่าแล้วนะคะของดู number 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 นะคะ EP เป็นหลัก number เป็นรองนะคะแล้วท่านโทรหาวรดาหรือ add ไลน์จากเบอร์โทร 142596 นะคะ ท่านจะได้พูดคุยกับวรดานะคะ หรือหากท่านโทรมาช่วงบ่ายๆบางครั้งวรดานอน ถ้าวรดานอนจะชอบปิดเสียงโทรศัพท์เนาะไม่ได้ยินก็ขอให้ท่านทักมาอีกโทรมาอีกนะคะ บางครั้งไม่ได้รับเลยก็ขออภัยนะคะ ขออภัยที่เราบางครั้งก็อยาก sleeping นิดหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุน ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาต่อวรดาผ้าครามมาตลอดนะคะ ที่สนับสนุนเรามาเต็มที่ตลอดจนเราบรรลุนะคะ บรรลุเป็น YouTube เต็มตัวนะคะ ผ่านกฎผ่านอะไรทุกอย่างแล้วนะคะ มีเขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีพินค่ะ มีพินประจำตัวของวรดาเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนอุดหนุนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ